เบสท์ คำสิงห์เปิดหน้าล่าสุดพ่อสมรักถึงกับตกใจขอร้องเรื่องนี้ ต้องบอกเลยว่าก่อนหน้านี้กลายเป็นประเด็นร้อนที่หลายๆคนให้ความสนใจเป็นอย่างมากค่ะสำหรับกรณีของสมรักคำสิงห์โดยลูกสาวคนโตอย่างเบสท์ คำสิงห์เปิดใจถึงเรื่องนี้ว่าขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้เผยยังไม่ได้คุยกับพ่อสมรักรับรู้จากข่าวเหมือนทุกคนปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายตอนนี้ไม่ขอเชื่อฝ่ายไหนทั้งนั้นสงสารแม่มากที่สุดล่าสุดสาวเบสได้ออกมาโพสต์ ไอ จี Story เผยภาพวิดีโอคอลกับคุณพ่อในปีใหม่พร้อมข้อความบอกว่าโกนหนวดหน่อยขอให้พ่อมีความสุข ขอให้พ่อไม่มีเรื่องราวใดๆอีกขอให้พ่อแข็งแรงดูแลตัวเองดูแลสุขภาพด้วยกลับไทยเจอกันค่ะสู้ไปด้วยกันเปิดหน้าล่าสุดสมรักเบสถึงกับตกใจลูกถึงกับขอร้อง